Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Anuchit Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มารับบทเป็นโอเมนนะครับ ก็มาพร้อมกับ skin ใหม่ด้วยนะครับ เป็น skin ฮาโลวีนนะครับ เป็น skin undead นะครับของโอเมนนะครับทุกคนก็สามารถรับได้ที่ valor pass Season ล่าสุดเลยนะครับทุกคน valor pass Season 30 นั่นเองนะครับ ก็ skin นี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับทุกคนก็สามารถไปตำกันได้นะครับ ในราคา 299 บาท มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มา รู้สึกว่าโอเมน patch นี้ตีเบานะครับทุกคนสำหรับผมหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะ skin นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนเนาะช่วงนี้ ด้วยความที่โอเมนเนี่ย มันแอบ nerf ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเท่าที่ผมไปเล่นมานะ ulti ของโอเมนเนี่ยจะไม่สามารถจับได้ทันทีแล้วนะ เราต้องเอาตัวไป ติดระยะประชิดนะครับ ถึงจะสามารถจับได้นะครับ พอจับไปแล้วมันหลุดนะครับ หลุดการขังนะครับ ไม่สามารถขังแบบเหมือนซีซั่นก่อนๆได้นะครับทุกคน ผมก็จะมาเล่นให้ดูกันนะ มังกรเล็กเกิดแล้ว พยายามเก็บมังกรเล็กบ่อยๆนะครับ เพราะว่าแผ่นนี้มังกรเล็กจำเป็นมากนะครับ อุ้ยโดนล้วง ไหวไหม เมื่อกี้นี้ผมก็พลาดนะครับผมไม่เห็นป่านะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าป่าฟาร์มเสร็จตอนไหนนะครับ ก็พลาดไปนะช็อตนี้ ด้วยความที่ป่าฝั่งผมไม่เวลสีด้วยนะ เลยเสียไปนะครับทุกคน พยายามเคลียร์ wave ก่อนเดินนะครับโอเมนเพราะว่าโอเมนเนี่ยไม่สามารถ fight เยอะได้นะครับทุกคน เรา ต้องทำ wave ก่อนนะโอเมนว่าตัวมันดันป้อมเร็วนะครับทุกคน ไม่มีอะไรมากครับโอเมนเคลียร์แล้วเดินนะ ถ้าเพื่อน fight เราก็ไปดันป้อมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาแล้วมังกรได้นะ รวมมังกรเลย ลาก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 ป่ามันมาตรงนี้นะทุกคน ดีแลกมา ผมก็ไปถ่วงป่านะผมจะพยายามถ่วงป่าไว้ ขังแล้วเอาเลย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  ขังป่ามันแล้ว เล่นเล่นต่อได้นะ อ้าว ดวงล่วงไป ตีไป จึ๊บกด2ถอยก่อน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 เดี๋ยวโดนรีแลกเป่าตายหมดนะถอยก่อนนะ เลือดไม่พร้อมนะตอนนี้ขอกลับไปรีก่อน กลับไปรีก่อนแป๊บนึง ใจเย็นๆ มังกรจะเกิดแล้ว6วิไปเร็วไปเร็ว ซาต้าดัก เอาเปิดได้หรอเปิดได้หรอซาต้าใจเย็นใจเย็น เคลียร์เวฟก่อนอ้าวซาต้าล่วง เอามังกรเล็กเอามังกรเล็กมังกรเล็ก สวย จับแล้วจับแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย5 วิ5 วิ โอ้ย ยังจะมายังจะมาแข็งสวนไป มาดิเพื่อนโอ้ถอยก่อน สวยสวย ผมจะออกเป็นรองเท้า2คู่นะครับเกมนี้ก็ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับทุกคน ผมจะออกมาเพื่อแก๊งเพื่อนนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งเร็วเนี่ยมันมี passive ในแบบ การเดินแก๊งนะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับทุกคน หรือรองเท้าไฟของเรานั่นเองนะ โอเค
I'm so excited to be here.
ด้วยความที่โอเมน มันมี skill 2ที่เคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับถ้าใช้กับรองเท้าคู่นี้ก็จะสามารถเติมไฟได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังหาตังก่อน มาจับดีแลกแล้วฟาดเคี่ยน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 เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยดวงมา ดวงมาแย่แล้ว ดึง สวย ต้องรีนะต้องรีนะ ขอกลับไปรีก่อน ใจเย็นๆมาเลือดเต็มละ กลับไปยืนเลนเหมือนเดิมนะครับ จะออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะ มังกรเล็กจะเกิด30วินะ เคลียร์ wave ก่อนค่อย เอา โอเคได้แล้วนะครับรองเท้าวิ่งเร็วของเรา ตี dark ตี dark dark เนี่ยผมแนะนำให้เอาเวลาตอนที่ไม่มีอะไรจะเอานะครับทุกคน ไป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 จับ เอา สวย ถอยก่อนต้องรีเลือดหมดแล้วอุตส่าห์แทงป้อม เอาก่อนแล้วกันค่อยกลับ แล้วมันน่าจะมาแก๊งแล้วนะครับทุกคน เร็ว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 เพื่อนกำลังตกประกำลำบากเลนล่างต้องรีบไปแก๊ง ต้องรีบไปช่วยนะ สามารถลองออกได้นะครับรองเท้าสองคู่ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวขาตายนะ หรือว่าโรมมิ่งต้องการที่จะเดินแก๊งเพื่อนไวๆนะครับ ก็สามารถออกได้นะ มา ดึงแล้วดึงแล้วโอ้โห ยังจะปล่อยอันติ กระตุกจิตกระชากใจโอ้โหเห็นไหมครับทุกคนมันจับไม่ติดนะ ถ้าไม่อยู่ใกล้ๆจริงๆโอเมน ตีไปตีไป ตีไป โอ้ลิโป้เลนบนน่าจะแลกล่างนะเนี่ย เอาล่างเอาล่างเอาล่าง ผมน่าจะกลับไม่ทันนะแลกเลยก็ได้ มาไหวนะไหวนะไหวนะไหวอยู่ยืนได้ยืนได้ ฟาดเคียนเคียนเคียนไปเคียนสวย เอามังกรก็ได้นะเพราะว่าลิปโป้อยู่บน เร็ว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 รีบเอารีบเอาป่าเขาอยู่บนด้วย สวยอยู่สวยอยู่ ขอกลับไปกันบ้านแป๊บเดี๋ยวป้อมแตกสองป้อมไม่คุ้ม ต้องรีบไปกันป้อมแล้วป้อมจะแตกทันไหมเนี่ย ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นไกอานะครับทุกคน เพื่อเด้งเลือดนะครับทุกคนแล้วก็กันดีแลกด้วยนะ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวทำเว็บบนให้นะ ไหวไหมน่า อย่าเพิ่งไปนะใจเย็นๆทำเว็บสูงก่อน ค่อยๆเล่น ฉันจะดักตรงนี้นะ ผมก็จะดักเก็บตรงนี้นะครับเผื่อมีคนมานะ เราน่าจะสู้ได้แล้วแต่เราน่าจะสู้ลิโป้ไม่ได้ หายดวงหายริปโปก็หาย หายยาวเลย นี่นะครับมีประโยชน์มากนะครับในการเติม teamfight เนี่ยแป๊บเดียวลงมาถึงมังกรแล้วเฮ้ยโอ้โหโดน cancel เหลา อุ้ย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 ดวงมาอุ้ยโดน burst ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ยังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวทำ wave รอเดี๋ยวทำ wave รอที่บนเข้า ถ่วงมันไว้ถ่วงมันไว้ อุ้ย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  ใจเย็นเพื่อน อันตรายชิป ตัด wave บนรอ ทำล่างรอก็ได้นะ โอเค ตีเราไป ฟาร์มยับยับหาตังค์ มา โอเค เขาต้องรีนะ ฝั่งเขานะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องกลับก็ได้นะเพราะว่าได้ดูดเลือดแล้ว น่าจะไหวนะโอ้โห มาแล้วมาแล้ว จะจับถึงไหมอุ้ยยังได้อยู่จับได้จับได้ อุ้ย อารัมจับผิดตัว ถอยนะถอยนะไม่ไฟนะ แย่แล้วโดนไล่ ยังพิวอยู่ยังพิวอยู่อ้าวตายหมด มาดิครับ มีรองเท้าไฟนะครับไล่ทันเหรอ ไปแล้ว นี่นะครับประโยชน์ของรองเท้าไฟ หนีเร็วด้วยนะเอาจริง สามารถไปออกกันได้นะครับนี่มา ยื้อยื้อยื้อยังไงหรือจะเอามา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อีกอึดใจเดียว โอ้โห3ตัวไปแล้วไปแล้วจ้า ไหวไหมนะ บินไปโชว์บินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดน cancel อีกแล้ว เนี่ยโดนนิดๆหน่อยๆก็อันนั้นหลุดแล้วนะครับทุกคนเหมือน skill 1มาหลอดเลยนะครับโดนนิดๆหน่อยๆก็โดน cancel แล้วนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับจับเนี่ยคือจับได้แล้วนะ ก็ลองไปคิดกันดูนะครับว่าใครจะเล่นตัวนี้นะ ถ้าใครจับแม่นๆก็สามารถลงหยิบไปลง rank ได้นะ ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์เลยทีเดียว ก็จะตัดป่าเขานะตอนนี้ อ้าวด้วงยังไงเพื่อนมาเหลาอุ้ยมาเยอะมาเยอะถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้การแล้วเยอะเกิน ได้ทารอนแล้วนะครับทุกคน เราต้องแยกดันนะเพราะว่าอ้าวซาตาล่วง โอเมนเป็นตัวแยกดันนะครับพยายามทำเวฟให้สูงที่สุดนะครับ เพื่อเข้าไฟเราก็จะลอบเข้าไปดันป้อมได้นะ เกมนี้ผมก็จะออกเป็นแช่ด้วยนะครับเอามากันด้วงนะครับทุกคน ใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกัน โอ้โหไปจับไม่โดนแย่แล้ว ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อน มังกรเกิดนะกลับไปเอามังกรก็ได้นะ หนาหนา ยิงไม่เข้าหรอกแค่นี้ มังกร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  ไปเอามังกรเร็ว ฝั่งมันตายสองเราเอามังกรได้นะทำไมไม่เอาล่ะ มารวมได้แล้วเร็วอารามเปิดแล้วมารวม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  เดี๋ยวดักให้ไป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  หาทำเว็บก่อน หายทั้งทีมเลยน่าจะแช่อยู่ในป้อม บัฟฟ้าฉันขอบัฟฟ้าแล้วกัน ป่าลิปโป้เขาอยู่บน2ตัว สวยงามครับผม ถ้าได้แช่เราก็จะทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีนะครับทุกคนเพราะว่า ด้วงเนี่ยมัน burst เราเข้านะ ถึงอันนั้น skill มันจะอันนั้นก็เถอะ skill โอเมนจะกัน damage ก็เถอะแต่มันก็ burst เข้านะครับ มาจับ เหลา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 เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยโอ้โห แช่ไปเลย ยังได้อยู่ คลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้า เหลาบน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  อุ้ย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 มาเลยครับหนาอยู่นะ สวย น่าจะจบได้เลยนะเนี่ย ไปจ้ะมาดิยืนต่อยืนต่อยืนต่อ ไม่รอแล้วนะยืนต่อมามาเคียนเคียน หนานะครับหนานะหนานะมาดิมาดิเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน มาดิครับมาดิครับหนึ่ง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  คิดว่าเก่งนะเอาเอาเอา มาดิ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 ล่อออกมานะล่อออกมาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาซาด้าใจเย็นใจเย็น กลับไปรีแป๊บ
โอเคเลือดเต็มแล้ว กำลังไปใจเย็นๆ มังกรจะเกิด20วินะ หายเยอะเลยแฮะ จะไหวปะเนี่ย ขโมยบูก่อนแล้วกัน ไม่มีคนมาชิวๆจังหวะนี้ เฮ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้วอย่านะครับอย่านะครับ มาเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บปุ๊บ เราไปดิเราไปดิสวย ออกมาก่อนออกมาก่อน ขอฟาร์มก่อน มาแล้วจ้ามามีแข่งนะมีแข่งนะเล่นได้เราอยู่เราอยู่ เอาเลยเอาเลยสวยสวยจัดสวยจัด ยาวไปยาวไปยาวไป มาดิครับมาดิครับไหวอยู่นะไหวอยู่นะไหวอยู่นะมีแข็งมีแข็งมีแข็งเล่นได้เล่นได้เล่นได้ เอาเลยเอาเลย ไหวอยู่ไหวอยู่ รีเลือดออกของรีเลือด ก็สำหรับอันนั้นนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถลองทำกันได้นะถ้าเราไฟแล้วเลือดน้อยเราก็ลองออกดูนะครับไอเทมชิ้นนี้
ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับ ก็เราใช้ก่อเกิดเราก็สามารถซื้อแทนก่อเกิดได้เลยนะ ก็เหมือนกันกับสลับไอเทมครับ มา เราป้อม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 มันมาแล้วมันมาแล้วแล้วก่อนตอนนี้2คนก็ไหว2คนก็ไหวมาดิครับมาดิครับ ไหวอยู่นะ2คนมาดิมาดิสองลีสองลีถอยถอยถอย รีเลือดก่อน ใจเย็นๆน่าจะได้ Dark นะครับทีมเรา โอเค เอา Dark มาจบเลย15 นาทีแล้วตอนกลางคืนแล้วต้องรีบจบนะ Dark Slayer เดินเร็วมาก creep วิ่งเร็วนะครับถ้า15 นาที มีดีแลกกันไหวเปล่า มาดิจับมา เหลาเหลาเหลายืนฟันฟันล็อกชิลไป ยังได้อยู่ยังได้อยู่สวยสวยสวยเอา อุ้ยโดนตันเอื้อ ฝากงานด้วยน้องๆ เก็บงานให้ที จบได้ก็จบเลยนะ Dark Slayer บุก Dark Slayer บุกตีป้อม เอาหน่อย Dark Slayer โชว์ความแข็งแกร่งโชว์ความแข็งแกร่งให้พวกมันรู้ ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเร็วเข้าเร็วเข้า เม็ดเดียว เอาทำไมยังฆ่าคนอะไม่ตีป้อม ตีเลยเรา Dark Slayer แข็งแกร่ง อุ้ย ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Anuchit Gamer ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Haven't you ever felt uncomfortable in your own